สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะที่เข้ามารับฟังคำพยากรณ์ในช่องของ Jirarpharchannel ในคลิปนี้ก็จะเป็นการพยากรณ์ชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะที่ในเดือนกันยายนปี65นี้นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินการงานมีความโดดเด่นมากๆเลยค่ะแต่ก่อนที่เราจะเข้าไปดูในรายละเอียดนะคะก็ขอฝากท่านผู้ชมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องของ Jirarpharchannel ด้วยนะคะ ในวันที่ 18 กันยายนที่จะถึงนะคะเวลาประมาณ1 ทุ่มตรงค่ะจิราก็จะมีการไลฟ์สดนะคะเพื่อท่านผู้ชมท่านใดที่มีปัญหาอยากจะเข้ามาถามนะคะก็สามารถโทรเข้ามาในรายการได้เลยนะคะในตรงจุดนี้ท่านผู้ชมนะคะก็ควรจะทราบว่าท่านผู้ชมอยู่ที่ลัคนาราศีอะไรจิราก็จะตอบในลักษณะแบบกว้างๆนะคะไม่ใช่เป็นดวงเฉพาะเจาะจงของท่านใดท่านหนึ่งนะคะดังนั้นค่ะสามารถโทรเข้ามาได้เลยนะคะ ส่วนถ้าท่านใดที่ยังไม่ทราบว่าท่านอยู่ที่ลัคนาราศีอะไรก็อย่าลืมค่ะส่งข้อมูลเกี่ยวกับวันที่เกิดเดือนปีพศและเวลาเกิดที่แน่นอนมานะคะก็จะผูกดวงวางลัคนาให้กับท่านค่ะ ชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะก็เป็นหนึ่งในจำนวน6ลัคนาราศีที่ในเดือนกันยายนปี65นี้นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินการงานนะคะมีความยอดเยี่ยมมากๆเลยค่ะเราก็จะมาดูในรายละเอียดของแต่ละเรื่องนะคะในเรื่องแรกนะคะเราก็จะมาพูดถึงเรื่องการเงินของท่านนะคะที่พบการเงินของท่านนะคะมีดาวพระพฤหัสดวงนี้ค่ะเป็นดาวประจำเรือนดาวดวงนี้นะคะเขาโคจรไปได้ตำแหน่งที่เด่นดีมากๆนะคะตั้งแต่วันที่8เมษายนปี65นี้แล้วนะคะแล้วดาวดวงนี้เขาก็จะอยู่ในตรงจุดนี้ประมาณ1ปีค่ะเพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะตลอดระยะเวลาประมาณ1ปีนี้ท่านมีเกณฑ์นะคะในเรื่องของการเงินที่ดีมากๆนะคะการเงินเข้ามาอย่างไม่ขาดสายและถ้าท่านใดนะคะในพื้นดวงเดิมมีเกี่ยวกับการเสี่ยงโชคเสี่ยงทายในช่วงระยะเวลานี้นะคะ1ปีเต็มๆท่านก็มีเกณฑ์มักจะได้โชคได้ลาภในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงทายหรือการลงทุนระยะสั้นๆด้วยนะคะในช่วงของเดือนกันยายนนี้ดาวการเงินนะคะมีเกณฑ์การโคจรถอยหลังแต่อย่างไรก็ตามในตรงจุดนี้นะคะก็ไม่ได้เสียหายอะไรมากมายนะคะอาจจะมีอะไรที่ผกผันหรือผันแปรเกี่ยวกับการเงินบ้างนะคะแต่ทุกสิ่งทุกอย่างก็เป็นไปในลักษณะที่ดีเช่นเดิมค่ะจุดแรกนั้นเราพูดถึงการเงินนะคะ อันดับต่อไปนะคะเราก็จะมาพูดถึงการงานค่ะชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะมีดาวพระอาทิตย์เป็นดาวประจำเรือนนะคะการงานของท่านคือดาวพระอาทิตย์บางท่านก็จะเป็นเจ้าของธุรกิจบางท่านก็จะทำงานในหน่วยงานต่างๆบางท่านก็อาจจะรับราชการนะคะแต่เราก็จะเห็นได้ว่าในช่วงของเดือนสิงหาคมนั้นดาวการงานของท่านก็โคจรไปได้ตำแหน่งที่เด่นดีมากๆและก็อยู่ในภพเรือนที่ดีในช่วงระยะของเดือนสิงหาคมนั้นนะคะการงานของท่านเจริญรุ่งเรืองเช่นเดียวกันและในตรงจุดนั้นบางท่านก็อาจจะมีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งด้วยนะคะ และหลังจากนั้นมานะในเดือนกันยายนนี้จะเห็นได้ว่าดาวการงานของท่านก็โคจรมาได้ตำแหน่งที่เด่นดีอีกเช่นเดียวกัน และก็อยู่ร่วมราศีกับดาวพระพุธและก็ดาวพระศุกร์นะคะ ดาวทั้ง3ดวงนี้นะคะ ไม่ได้หักล้างซึ่งกันและกันเลยนะคะ เกื้อกูลซึ่งกันและกันด้วยซ้ำไปค่ะ โดยเฉพาะดาวพระพุธดวงนี้นะคะ หมายถึงโชคลาภและมรณะ ได้ตำแหน่งที่เด่นดีตั้งหลายๆตำแหน่งนะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงระยะเวลานี้นะคะ บางท่านก็อาจจะได้งานเก่าที่คนอื่นเขาไม่สามารถจะบริหารได้นะคะ ท่านก็ได้ตรงจุดนั้นเอามาทำใหม่ แล้วก็เกิดผลประโยชน์ให้กับท่านเป็นอย่างมากเลยค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ หลังจากวันที่ 27 กันยายนเป็นต้นไปนั้นนะคะ ดาวที่เกี่ยวกับ หุ้นส่วนก็มีเกณฑ์การโคจรไปได้ตำแหน่งที่ไม่ค่อยจะดีนักนะคะ แต่ก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะคะ ก็ยังอยู่ร่วมกับดาวการงานที่โดดเด่นเช่นเดียวกันค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ สามารถพูดได้เลยนะคะ ว่าชาวลัคนาราศีพิจิกไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินของท่านนะคะ ก็เป็นไปในทางที่ดี หรือในเรื่องของการงานนะคะ ก็เป็นไปในทางที่ดี มีงานเข้ามามากมายนะคะ มีความมั่นคงในเรื่องของการงานนั่นเองค่ะ แต่ในจุดของเรื่องการงานนะคะ จิราก็ขอฝากอยู่นิดนึงนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้ถ้าท่านใดนะคะ มีเกณฑ์การลงทุนกับหุ้นส่วน หรือมี connection กับใครก็แล้วแต่นะคะ ก็ขอให้ใจเย็นๆนะคะ ค่อยๆพูด ค่อยๆเจรจากันนะคะ เพราะในช่วงระยะเวลานี้นะคะ มีดวงดาวก็คือดาวพระอังคารและดาวมฤตยูดวงนี้ค่ะ โคจรเข้าไปอยู่ในตรงจุดนั้นด้วย เพราะฉะนั้นความมีสติและก็ใจเย็นๆนะคะ ก็จะนำพาผลประโยชน์มาให้กับท่านนั่นเองนะคะ การพยากรณ์ในคลิปนี้นะคะ เป็นเพียงการนำเอาลัคนาราศีพิจิกค่ะ มาพยากรณ์ร่วมกับดวงดาวที่โคจรอยู่ในช่วงระยะเวลานี้นะคะ เป็นการพยากรณ์แบบกว้างๆค่ะ ไม่ใช่เป็นดวงเฉพาะเจาะจงของท่านใดท่านหนึ่งนะคะ ท่านผู้ชมก็ควรจะนำคำพยากรณ์ตรงจุดนี้นะคะ ไปปรับกับชีวิตของท่านให้เกิดประโยชน์มากที่สุดเลย ถ้าท่านผู้ชมชอบในคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ